อ่าเอาเว้าเอง
สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง
เออ
ทักทายสบายดีเด้อตอนนี้เฮาอันหลังจากที่เฮาเซ้งใบขับขี่แล้วเฮาก็สิมา เลาะชมวิวก่อนอื่นเฮาก็สิมา
มา
บูชาเอาธูปเอาเทียนมา
ไปไหว้องค์พญานาคอ่าโอเคป้าเดิน
Seventy-one.
เชิญจีวัน
สองสองไอ้น้องสไตล์ลุยขี่รถจักร
สายลุย บรรยากาศองค์พญานาคองค์บักใหญ่พี่น้องเด้อ จุดนี้ก็จะเป็นป้าย อันนี้ป้ายเพิ่นเขียนแต่มือออกพรรษาเพิ่นมั้งนะอืมป้ายเก่าเพิ่นพระละลือ อืม ไปไปอันน่ะเอาไหว้เอาดอกไม้กับ ทูตอันคู่หนึ่งก็พอแหละ
ทราบไปแล้วผ้าแดงไปเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและคำอธิษฐานหลักๆเจ้าอยากเป็นหยังอยากได้หยังให้เจ้าเป็น
นี่คือองค์พญานาค อยู่ หน้าวัดชัยภูมิเนาะนครไกรสอนแขวงสะหวันนะเขตองค์พญานาคองค์ใหญ่พี่น้องเอ้ย
สามจบอธิษฐาน
องค์พญานาคสีเงิน
นั่นแหละหลังจากอธิษฐานแล้ววางลงเขา เด้อ เอาบูชาเขา วางลงเขาวางถั่ว วางไข่วางวางตามพานที่พาวางมันมีหาอย่างวางแล้ววางดอกไม้แล้วแล้ววางธูป วางธูปแล้วแล้วจังเอาผ้าแดงที่เราเขียนแต่ไปมัดมัดมัดคือเขาเจ้ามัด ที่เขียนอยู่ว่าลูกแก้วโตทางกลางโตเล็ก แม่นแม่นอยู่ในนี่ใกล้ๆ สามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบ จัดไป แล้วก็เฮาก็สิมา จุดธูปไหว้ขอพรเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
เขียนตัว
ใส่ เฮ็ดได้บัดนี้
เขียน
เขียนหยัง
เขียนคำขอ
ขอให้ เขียนใส่ๆบัดนี้ เอาหยังเขียน โอ้เขียนเขียน
แบบคล้ายๆอยู่อันวัดภูมโนลมพี่น้อง
อืมอ่ะเขียนเขียนซะ
เขียนคำขอเฮาเฮาสิขอหยัง
อืม ขอ ให้ช่อง YouTube ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีแนวของแนวค่าพ้นผ่านไปได้ดี เออขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตว่าไป อืม เดี๋ยวอีนางเขียนแล้วก็ให้อ้ายเขียนอาจจะเขียนขอได้น้องอ้ายนะ ขอได้ให้พบเนื้อคู่ไวๆนะอ้ายนะ ต้องเขียนแบบนั้นมันถึงเข้ากับกับชีวิตตัวเองได้ท่านผู้ชม อืมน้องดาวก็เขียนเอาที่เขียนหยังก็เขียน ถือว่า ใช้เวลาพอสมควรมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากเสร็จสิ้นภาระ เวียกงานมื้อนี้เฮาก็ได้ สำเร็จ ตามจุดเป้าหมายมาเฮ็ดใบขับขี่ก็ได้ลุล่วงไปได้ดีก็มาแวะ ขอพรนำองค์พญานาคเพิ่นมาไหว้มา ขอพรนำเพิ่นเนาะแม่นหยังก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีให้ผ่านให้ลื่นให้ไหลไปซั่นซะ ให้ เอฟ ซี ได้เข้ามารับชมแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์นี่ก็มาจุดธูปเนาะพี่น้องเนาะ
อืมมีหลายแนวเลย
จุดธูปแล้วก็จะไปวางใส่บัตรคือมีเขามีหยังนำ
ไปขอพรขอกราบไหว้ขอพร้แล้วก็มีวางถั่ววางข้าวสาร
โอ อ่าไปวางใส่ใส่บัตรนี่
อันนี้ตามพานที่กระเจ้ายายไว้
โอ้
แล้วก็จะมี
บ้านนี้อันอันตัวแดงๆนี่บูชาเอาเลยบ่หรือไดอันนี้นะ
ผาแดงนี่เฮาไปผูก
ผูกใช้อันนะ
จะเคยไปอยู่วัดภูมโนรมเด้
บ่เคยไปเลยฮะ
คล้ายๆคล้ายๆกับอยู่วัดภูมโนรมอยู่
โอ้การไหว้กันยังนะอืมอืมอันนี้พญานาคตัวเพิ่นสักคันนี่เฮาบูชาเอาเลยบ่นี่
อยู่ทางฝั่งมุกดาหาร บ่แล้วก็ไปคืนเพิ่นตีกับ้พาน
โอ บ่โอ้ก็เรียกว่า อันน่ะ เอาไปวางมันวางในใดบัดนี้ ตอนแรกเขาก็วางเข่าก่อน อืม วางเข่า วางถั่ว วางไข่แล้วก็วางองค์พญานาค โอเค ก็วางช่อดอกไม้ เทียน ก็ปักธูป แล้วผ้าแดงเราไปซิเลอร์แล้วผ้าแดงมัน โอเคปักธูปลงในถาด โอเค
จูดไม้ตัวเด็ด
เออเอาไปจูดที่บ้านก็ได้ อ่าโอเคเดี๋ยวไป
เอาก็สิไปผูกผาแดงเอาวิวทางใดงาม
อ่าเอาว่า โอเควิ่งแล้ว
แล้วแล้ว
เดี๋ยวแล้วเอา ลาคลิปเลยตัว
ยังเดี๋ยวสิ
อ้าวยัง
วิวเท่าละถ่าย
โอ้
แล้วแล้วพี่น้องจ๊ะเดี๋ยวเฮาก็สิไปหาถ่ายวิว
อืม
ให้เบิ่งทางฝั่งมุกดาหาร
อืม โอเค เอาคันไปคืนเพิ่นบ่บ้านนี่
อันไปคืนเพิ่น
เดี๋ยวจังสิพาเราชมวิว
ธรรมดามันถ้าว่าเปิดหน้ามันยาม
นี่เนาะ ฮอดแล้วสะหวันนะเขตนครไกรสอนพรหมพรหมวิหารจ้า
อืมอุ้ย
พี่น้อง มาชมวิวอ้า ไป คันเป็นยามมื้อแลงสิงามแฮงพี่น้อง
เริ่มลอยเลยนะ
อันนี้เป็นวิว
เริ่มลอยล่า
ปาดทางนั้น
ไม่เมาเนาะ มัน
ฝั่งนั้นมันจะเป็น ฝั่งพี่น้องมุกดาหารจ้า เดี๋ยวเห็นหอดพระใหญ่อยู่วัดภูมโนรมแล้วก็อีหยัง หอหยังหอแก้วบ่แม่นบ่พี่น้อง ฝั่งมุกดาหารมุกดาหารสะหวันนะเขต โดนแล้วที่เฮาบ่ได้ไปเที่ยวมุก มื้อนี้ก็ มาเลาะ
ห้ามกินขี้เหงื่อเพิ่นว่ามีป้ายบ่งบอกว่าทำไมห้ามกินขี้เหงื่อ
แดดพิลึกพี่น้องเอ้ย
ฮอดแล้วสวรรค์เขต
บ่ไหว คันเป็นยามมื้อแลง
มายามมาแลงตอนแดดร่มลมตกมา
คันไปยามมื้อแลงเออคันไปว่าซั่นคันมายามมื้อแลงคือสิคัก
ช่วงเที่ยงน้อยหนึ่ง ตาแดด
อันนี้มันแดดจ้า แดดอย่างแฮง พิลึกพิโล แล้วเฮาก็สิพากันไปหากินข้าวอยู่แถวห้านแล้วก็สิกลับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแดดแฮง ทิ่ม ป้าเปียกป้าหนาที่มา แล้วเฮาก็สิเมือนี่
ยังไรพี่น้องเอาภาพบรรยากาศ
อยู่นี่ไอรอน
นี่เดี๋ยวก็สิลาคลิปกันเด้อฮะจบเลยบ่ฮะ
บ่เว้าถ่ายอยู่นี่
จะไม่คลิปหน้าพี่น้อง ร้อยแหละ
<laughs> ผู้พามา
มื้นตาบ่จะขึ้นเลยเนี่ย
แดดก็แดดแดดพี่น้องป้องป้าย
พูดว่าแดดพูดว่าแดด
แดดโพดแดดโพด อืมฟังนะ ผู้ เดี๋ยวเห็นสะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาวมุกดาหารสะหวันนะเขตปูนไกลๆพู้นพี่น้อง เอออันนี้ จะเป็นพญานาคประจำวันเกิด จะมี พระประจำวันเกิดพญานาคอันนี้วันจันทร์ดาวเกิดวันจันทร์พี่น้อง อืมจำพอเพิ่นจึงมีหายพอเพิ่นจะมีรูปปั้นองค์พญานาคน้อยๆหายไผเกิดวันหยังวันหยัง พิลึก พิลึกว่าแดด ไปจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวเฮาสิพากันไปหาพักผ่อนเศร้าเมื่อยกินข้าวแล้วก็สิพากันเดินทางกลับแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้ดาวก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อผ่านไปโดยดีพี่น้องจ้ามีแต่รอถาใบขับขี่มายืนยันตัวตนเพื่อรับรายได้จากช่อง YouTube ของเฮาเนาะบัดนี้เฮาก็ต้อง ได้เข้าไปหาอีหยังเปิดบ่เปิดการสร้างรายได้เพราะว่า เฮาปาโดนแล้วเฮาบ่ได้ยืนยันตัวตนนะช่อง YouTube นะมันปิดการสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้เฮาก็มีแต่ถ้า
องค์ลูกเพิ่นน่ะ
ถ้าเอาใบขับขี่ไปยืนยันโอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดาวก็ได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อจ้าเจอกันคลิปหน้า
โอเคบ๊ายบาย